คุณกำลังประสบปัญหาในการหาเยลลี่ทวิซลี่ใช่หรือไม่ ถ้าไม่เติมก็มีบอลไฟฟ้ามาสุ่มน้อยเกินไป พอสุ่มก็ล้างกระดาน คลิปนี้ขอนำเสนอ เทคนิคสายฟรีหาเยลลี่ทวิซลี่แบบง่ายได้ไวไม่เสียตังค์ เนื่องจากว่าในการสุ่มหาคุกกี้เยลลี่ทวิซลี่ในตู้พิเศษนี้เราต้องใช้บอลไฟฟ้าในการสุ่มหา โดยในตู้แรกๆจะมีเพียงชิ้นส่วนของเยลลี่ทวิซลี่นะครับ และจะมีคีย์การ์ดถ้าสุ่มได้จะเป็นการข้ามไปตู้ต่อไป ก็จะสุ่มอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทุกๆสามตู้ จะมีเยลลี่ทวิซลี่แบบเป็นตัวให้เลย ซึ่งจริงๆแล้วการสุ่มแบบล้างกระดานจึงไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใด เพราะปัญหาที่แท้จริงคือการหาบอลไฟฟ้ามาเพื่อสุ่มให้ได้ต่างหาก เพราะต่อให้คุณสุ่มโชคดีในบางตู้ แต่คุณก็อาจจะล้างกระดานในอีกหลายๆตู้เช่นกัน โจทย์จึงเป็นการหาบอลไฟฟ้าให้มากที่สุดมาใช้ในการสุ่มต่างหากล่ะ ซึ่งวิธีการในการได้มาซึ่งบอลไฟฟ้าที่เร็วที่สุด ก็คือการเติมเงินซื้อแพ็กเกจนั่นเอง ซึ่งวิธีการนี้สำหรับท่านใดที่มีงบ และต้องการสนับสนุนเดฟนะครับ ก็สามารถทำได้เลย แต่คลิปนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการสำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับ ในการได้มาซึ่งบอลไฟฟ้า ซึ่งตัวผมเองก็ได้ใช้วิธีการนี้ ในการสุ่มขึ้นมาจนถึงตู้ที่หกภายในเวลาสองวันนะครับ โดยที่ไม่ได้เติมเงินแพ็คใดๆเลย จริงๆจะว่าไม่ได้เติมเลยก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ จริงๆผมก็เติมไปแล้วแพ็คนึง เป็นแพ็คที่ราคาถูกมากก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ได้บอลไฟฟ้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ กับอื่นๆอีกจำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็นั่นแหละครับ นอกจากแพ็คนั้นแล้ว ผมก็ใช้วิธีการนี้ ในการสะสมบอลไฟฟ้ามาเรื่อยๆนะครับ ไปดูกันเลยว่ามันคือวิธีการอะไร โดยปกติแล้วจะมี mission ในการเก็บลูกบอลไฟฟ้านะครับ ให้เราเก็บได้เรื่อยๆ ก็คือจะมีดังต่อไปนี้ ใช้เยลลี่ stamina เคลียร์ประกาศจับ ส่งบอลลูนเยลลี่หมี เข้าร่วม Kingdom Arena และขนของขึ้นรถไฟเยลลี่หมีนะครับ ซึ่งทั้งห้ารายการนี้ จะมี limit ในการได้มาของมันในแต่ละวัน ก็คือ stamin ก็คือ stamina จำกัดนะครับเพียงประกาศจับก็จำกัดแค่ สามถึงห้า แล้วแต่เติม Kingdom Pass หรือไม่ ส่งบอลลูนเยลลี่หมีก็จะมีจำกัดเวลาเหมือนกัน แล้วก็เข้าร่วม Kingdom Arena ขึ้นอยู่กับตั๋ว สุดท้ายก็คือขนของซึ่งรถไฟเยลลี่หมีอันนี้กำหนดไม่ได้นะครับ เวลาจะเป็น random ดังนั้นจึงเหลือ mission อันสุดท้ายเพียงอันเดียวที่เพื่อนๆสามารถทำได้ โดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาและจำนวนครั้ง นั่นก็คือ การบรรลุพรที่ต้นแห่งความหวัง ยี่สิบ ครั้ง ได้บอลไฟฟ้า สิบห้า นะครับ รายการนี้ก็คือการส่งต้นไม้นกนั่นเอง ข้อจำกัดเดียวในการเก็บบอลไฟฟ้าด้วยวิธีนี้ก็คือจำนวนทรัพยากรที่เพื่อนๆมีทั้งหมดนะครับ ว่ามีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งหลายๆคนน่าจะดองทรัพยากรส่วนหนึ่งไว้สำหรับยุคทองการค้าอยู่แล้ว ก็สามารถนำออกมาปล่อย เพื่อใช้ในกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับ สำหรับการส่งบ้านนกนะครับ ให้เน้นไปที่ทรัพยากรที่เรามีเยอะแต่ใช้น้อยๆก่อน อย่างพวกที่ใช้ หนึ่งถึงสอง ชิ้นแบบนี้นะครับ เพราะเราจะเน้นไปที่จำนวนครั้งเป็นหลักนะครับ เพื่อให้ได้บอลไฟฟ้าเร็วๆส่วนของที่เรามีน้อยๆแบบนี้ให้ทำการ refresh ไปเลยนะครับ โดยพยายามส่งให้เยอะที่สุด คำนวณจากทรัพยากรที่เรามี ยิ่งถ้าได้วัตถุดิบพื้นฐานอย่างพวกไม้ ขวาน เยลลี่บีน ซึ่งส่งได้ปริมาณมาก แบบนี้ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะวัตถุดิบพื้นฐานพวกนี้สามารถสร้างได้ปริมาณมาก แต่ส่งในปริมาณที่น้อย ซึ่งจะตรงกับความต้องการของเราพอดีที่เน้นจำนวนครั้งนะครับ เมื่อไม่มีอันไหนน่าสนใจแล้วก็ให้ทำการ refresh ทั้งหมดนะครับ แล้วรอเป็นเวลา สิบ นาที ดังนั้นจำนวนบอลไฟฟ้าที่เพื่อนๆจะได้รับจะขึ้นอยู่กับความขยันและการบริหารทรัพยากรนะครับ อย่างไรก็ตามอย่าลืมผลิตทรัพยากรให้เพียงพอต่อความต้องการด้วยนะครับ และหลังจากไปส่งบ้านนกมาอีกเป็นเวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ก็จะได้บอลไฟฟ้ามาเพิ่มอีกตอนนี้รวมๆแล้วก็มีประมาณสองร้อยนะครับ เดี๋ยวไปทำการสุ่มเพิ่มสักหน่อยนะ ก็จะทำการสุ่มเพิ่มในตู้ที่สามนะครับ เนื่องจากผมยังไม่ได้กดตัวแรกออกมาก็ล้างกระดานกันไปตามคาดนะครับ
다음 차원으로 가볼까? 내 이번 상대는 너냐?
ก็ได้ตัวที่หนึ่งมาแล้วนะครับ การล้างกระดานเป็นเรื่องปกติสำหรับผมนะ ไปหาลูกบอลไฟฟ้ากันต่อดีกว่า อีกห้าชั่วโมงต่อมานะครับ ไปส่งบ้านนกมา เพื่อมาหาบอลไฟฟ้าเพิ่มผลประกอบการบอลไฟฟ้ารวมทั้งสิ้นได้มาทั้งหมด สามร้อย นะครับ ก็มาสุ่มตู้หมายเลขหกหาตัวทวิซลี่กันต่อเลย นี่หามาทั้งหมด สามร้อย กะเหมากระดานเลยนะครับ ไม่ได้ให้มันรู้ไป เนี่ย แล้วพอตู้ที่ต้องหาเป็นตัว ก็ได้คีย์การ์ดใบแรก บางทีก็กวนตีนกันไปนะก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเหมากระดานตามคาดก็ได้เป็นตัวที่สองแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีตู้ เจ็ดแปดเก้า ต่ออีกในอนาคต ซึ่งสำหรับวันนี้ก็จะเปิดตู้ให้ดูแค่นี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการอัพดาว
시 간 관리국이라면 지긋지긋해.
เอ้าว่ายังไงเจ้าตัวแปร หนีจากองค์กร ที วี เอ มาแล้ว
원하는 건 가진다.
ก็ได้เยลลี่ทวิซลีหนึ่งดาวมานะครับ ในเวลา สอง วันโดยไม่ต้องเติมแพ็กเกจเลย นอกจากแพ็กเกจที่ถูกที่สุดคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ยังมีเวลาอีก สามสิบแปด วัน เพื่อนๆสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ในการสุ่มหาเยลลี่ทวิซลีห้าดาวได้ แล้วพบกันในคลิปวิเคราะห์เยลลี่ทวิซลีเมื่อดาวสูงกว่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปเทคนิคดีๆสำหรับสายฟรีและสายเติมน้อยในอนาคต สวัสดีครับ